สายสุดท้ายครับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องเคนะครับที่เคยเล่า เรื่องห้องชั้น7ในรายการ The Ghost Radio วันนี้ครับได้มาเยือนกับ HorrorHour ของเราด้วยนะฮะ น้องเคบอกว่าวันนี้จะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นใน รีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับน้องเคให้ชื่อเรื่องว่า เหตุการณ์ซ้ำซ้อนครับตอนนี้น้องเคอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยน้องเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
น้องเคดึกหน่อยนะคืนนี้
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ประจวบนะพี่หัวหินนะครับ
ที่ไหนอ่ะ ก็หัวหินก็คือประจวบคีรีขันธ์ไง
หัวหิน อ่าใช่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้คือ
<laughs>
อันนี้คือเพื่อนผมเล่าให้ฟังนะพี่ผมไม่ได้เจือเองอะไรทั้งนั้น
อ ม อ๋อเป็นประสบการณ์ของเพื่อน
มันเพิ่งเล่าให้ผมฟังเมื่อสัก3-4 วันก่อนเนี่ยแต่ว่ามันเจอเป็นปีแล้วนะพี่แต่ว่ามันบอกว่าเออมึงฝากเล่าหน่อยได้ไหมผมก็โอเค
อ่า ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามน้องเคน้องเคโทรจากที่ไหนครับตอนนี้
โทรจากเชียงใหม่เลยครับพี่
โทรจากจังหวัดเชียงโอ้โหหนาวจับใจเลยดิ
โอ้โหอย่าพูดถึงหนาวเลยพี่หนาวอยู่เรื่องเดียวเรื่องโควิดนั่นแหละ
ทำไม <laughs> เออมันเบาลงบ้างไหมอ่ะ
ผม มันไม่เบาเลยพี่มันขึ้น400กว่าห้าจะ500แล้วมั้งต่อวันนะทุกวันเนี่ย
มันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแบบมันเริ่มเข้าหน้าหนาวอย่างแรกก็คือแบบคนมันก็ออกไปเที่ยวแล้วไงพี่
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ และอีกอย่างตอนนี้คือ
ใช่ผมแทบ จะขูดมันกินแล้วทุกวันเนี่ย
พอเปิด พอเปิดเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยก็จะมีคนจากต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นด้วยเนาะ
อ่าฮะใช่ครับ
อ๋อครับยังไงก็น้องเคดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมไปเยี่ยมสตูนะพี่
เอ้ยโอ้โห
คุยกับพี่อุ้มมาละ
พี่อุ้มบอกกับพี่แล้วบอสอุ้มบอกกับพี่แล้วว่าพี่ต้าเดี๋ยวน้องเคจะมาเยี่ยมสตูเรานะ ก็เลยบอกบอสอุ้มว่าบอกน้องเคด้วยถ้ามาแล้วก็พกผีมาสักตัวสองตัวด้วยมาเล่าเรื่องให้ฟังด้วย
<laughs> ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
<laughs> มาครับน้องเคครับเรื่องของเหตุการณ์ซ้ำซ้อนเป็นยังไงเชิญเลยครับ
โอเคนะครับพี่เรื่องนี้ผมอยากจะบอกผู้ฟังเลยนะครับอยากจะผมอยากจะพูดเหมือนกับพี่หนุ่ยพี่หนึ่งเป๊ะเลยคือ
ครับ อืมอืม
ถือว่าผมมาโม้ให้ฟังแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ
ครับ อืม
ผมไม่ทราบว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผมขอไม่เอ่ยชื่อโรงแรมนะครับเพราะว่า
ห้ามเลยครับห้ามเลยครับ
ตอนนี้ <clears throat> ตอนนี้มันยังเปิดอยู่นะครับ
เออเออโอเค
ผมไปเช็คมาละ
ได้ครับ
คือ โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนว่าย้อนความกลับไปเมื่อประมาณปีกว่าๆแล้วแหละ
ครับ ครับ
คือเพื่อนผมเนี่ย มัน ปกติเนี่ยมันจะอยู่ออสเตรเลีย
ครับ
นะครับแล้วนานๆทีเนี่ยมันจะบินกลับมาไทยสักทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็บินกลับมาบ้านพร้อมกับแฟนนะครับพี่
ครับ
แล้วด้วยความที่แบบเอ้ยอยากเที่ยวตอนนั้นมันยังไม่มันอย่างโควิดมันก็ยังซาซาไปแล้วอะพี่มันก็เที่ยวได้แล้วตอนนั้น
อืม ครับ
ก็แบบเออก็กลับมา พอเสร็จปุ๊บ เฮ้ยเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าอยากไปทะเล
ครับ
ก็ไปหาดูใน Google พี่ว่าแบบเอ้ยมีโรงแรมไหนดีๆเฮ้ยโรงแรมนี้สวยนะอย่างเงี้ยพี่
อืม
ซึ่งแกก็จองไป
ครับ
จองไป2 คืน สนนราคาคืนหนึ่งตกอยู่3,600
เออ
3,600นะพี่ต่อคืนก็ถือว่า ราคาหนักอยู่
ครับ
ได้อยู่
ครับ
นะครับพอไปถึงเนี่ยสภาพของรีสอร์ทเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะเรียกว่าเป็นยังไงเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นอะไรไม่รู้คือมัน
ครับ ครับ
พี่ต้าลองจินตนาการนะครับมันเหมือน
ครับ
ทางเดินไปตรงกลางนะครับเป็นทางเดินเลยแล้วก็จะเป็นตึกสองฝั่ง
อืมๆ ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นห้องเลยพี่อยู่ชั้นสองนะครับจะเป็นห้องหมดเลยแล้วตรงระเบียงเนี่ยมันจะมีสระว่ายน้ำเชื่อมกันหมดเลย
ครับ อืม อืม
ใครที่แบบนั่งอยู่ระเบียงเนี่ย <coughs> สามารถที่จะลงไปว่ายน้ำได้เลย
อ๋อคือสระว่ายน้ำเนี่ยกับระเบียงของห้องแต่ละห้องมันสามารถเล่นน้ำได้เลยอานึกออกเห็นนึกภาพรีสอร์ทออกครับ
เชื่อมกันหมดเลย ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าโอเคนะครับซึ่งแกก็ไปจัดการเรื่องbooking เรื่องอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเรื่องการจ่ายเงินจ่ายอะไรเข้าเช็คอิน
เออ
พอแกเข้าไปบอกแกบอกว่าสภาพห้องเนี่ยก็ปกติเลยพี่ตาปกติทุกอย่างเลย
ครับ อืม
สวย สวยมากๆเลยคือเปิดประตูเข้าไปเนี่ยปกติเนี่ยไอ้ลูกบิดกับกลอนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ททั่วไป
เออ
คือมันจะเป็นกลอนบิดนะครับพี่ตาลูกบิดหนึ่งขั้น
ครับ
แล้วก็มันจะมีไอ้ที่มันเป็นสายโซ่อะพี่อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้วของโรงแรมอะนะครับเนาะถ้ามันจะมีการล็อกสองชั้น ฮัลโหล
ครับๆๆต่อเลยครับ
<laughs> โอเคโอเค
ครับ
นะครับพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเตียงอยู่ขวามือนะครับพี่ตา
ครับ
ทางซ้ายมือจะเป็น ทีวีแล้วก็จะมีกระจกบานเล็กๆวางอยู่
อืมอืม
สามารถเดินทะลุไปไประเบียง ได้นะครับ
ครับครับ
ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ถัดจากเตียงไปนะครับ
ครับ
เลี้ยวไปทางขวา นะครับ
อืม
คือวันแรกเนี่ยที่แกไปแกไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเลยพี่ต้า
ครับ ครับ
จนแบบ แกนอนกับแฟนแกปุ๊บนะครับซึ่งผมอยากจะบอกแกก่อนว่าแกกับแฟนเนี่ยนับถือกันคนละศาสนา
อืม
นะครับแกเป็นพุทธแต่แฟนแกเป็นคริสต์นะครับพี่
อืม ครับ
คริสต์เนี่ยแกไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเรื่องอะไรเท่าไหร่แกจะเชื่อเรื่องปีศาจมากกว่า
อา ครับ
ซึ่ง ตอนแกนอนเนี่ย <coughs> แกนอนเนี่ยแกก็นอนกอดกับแฟนแกไปพี่ แล้วมันเหมือนแบบมันหนาวอะพี่มันหนาวขึ้นนะครับซึ่งปกติในแอร์กับรีสอร์ทถ้ามันเป็นแอร์ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการ
เออ
auto ใช่ไหมพี่มันก็จะปกติอยู่แล้วว่ามันจะ
ครับ
control temperature ในห้องเรียบร้อยละ
อืมอืม
แต่พอแบบแกมองมองที่แอร์อะพี่
ครับ
มัน มันอุณหภูมิจากตอนแรกอ่ะ
เออ
มัน25แกปรับ25
ครับ
มันเหลือแค่18 19เองอะพี่
เฮ้ย
คือมันแปลกเพราะว่าปกติเนี่ยเต็มที่เลยอะถ้าห้องมันไม่ร้อนเป็น40องศามันจะไม่ดันลงขนาดนั้นมันจะเต็มที่ประมาณ21
ใช่
21ประมาณนั้นนะครับ
เออ
แกก็แบบ หารีโมทแอร์ก็หาไม่เจอพี่พอหาไม่เจอเสร็จปุ๊บแกก็แบบดึงเอาผ้าห่มขึ้นมานอนห่มแบบห่มแฟนด้วยตอนนี้ก็กอดแฟนอยู่
อืม ครับ ครับ
สักพักอะพี่โทรศัพท์ห้องมันดัง
อืม ครับ
โทรศัพท์ห้องมันดังแล้วคือมันก็อยู่ข้างหัวเตียงนั่นแหละแกก็รับแกก็นึกว่าแบบ อ่ะใครโทรมาโทรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
แกก็รับเสร็จปุ๊บฮัลโหล ฮัลโหล มันมีเสียงตอบกลับมาพี่ว่าแบบ เปิดประตูให้หน่อยเงี้ยพี่
เป็นเสียงผู้หญิงเหรอ
เสียงผู้หญิงพี่เสียงผู้หญิงเลยบอก
เออเออเออ
ว่าเปิดประตูให้หน่อย
ฮะ
แล้วแกก็ถามย้อนกลับไปว่าอ่าโทรผิดหรือเปล่าครับ
ครับ
อ่า เปิดประตูให้หน่อย
อืมอืม
แล้วแกก็แบบอ่า อ่าโทรผิดหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ห้องมีคนอยู่ผมอยู่กับแฟนครับแล้วก็พูดอีกทีพี่ เปิดประตูให้ฉันหน่อยพี่มันพูดอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแกก็ วางโทรศัพท์ไปเลยแกไม่เอาเลยสักอย่างเลยพี่แกวางปึ๊ก แล้วแกก็โทรหา reception บอกว่าเมื่อกี้มีเบอร์มีคนโทรมา
ครับ
น่าจะโทรผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไร reception ก็เช็คพี่ เช็ค ไม่มีพี่ไม่มีเบอร์โทรเข้า
อืม
มันแปลกละก็แกก็อ่ะไม่ได้คิดอะไรสักพักหนึ่งแกก็ อ่ะสงบสติอารมณ์แกก็นอนต่อนอนกอดแฟนแกต่อตอนนี้แกยังไม่ปลุกแฟนนะพี่
อืมอืม ครับ
สักพักหนึ่งพี่ อ่า ประตูพี่ประตู
เออ
มันมีเสียงบิดลูกบิด
อืม
แกรกแกพี่
ฮะ
แล้วมันเปิดพี่ประตูมันเปิดได้โดยที่ตัวเองมันแกบอกว่าแกล็อกแล้วแกจำได้แกล็อกสองชั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเคประตูรีสอร์ทหรือโรงแรมมันมีความเป็นไปไม่ได้ถ้าจากด้านนอกไม่มีคีย์การ์ดเปิดเข้ามา
มันเปิด แกรกแกรก ใช่พี่มันเป็นคีย์การ์ดพี่คือมันเปิดแกรกใช่ไหมพี่แล้วประตูมันไม่ใช่เบาๆนะพี่ประตูมันหนักนะมันก็แบบมันเลื่อนเข้ามา
ฮะ เออ
มันคือมันพื้นข้างล่างมันเป็นปูนนะพี่
ครับ
มันเป็นปูนที่มันไม่เรียบอะครับมันต้องใช้แรงนิดนึงในการดันเพื่อที่แบบให้มันแบบผ่านปูนผ่านอะไรไป
เออ อืม
พอแบบมันดันมามันจะได้ยินเสียงครึดครึดไงพี่
เออ
พอมันดันได้ยินเสียงครึดครึดครึดเสร็จปุ๊บมันชนกับไอตัวโซ่ เพราะว่าแกล็อกโซ่อีกชั้นหนึ่ง
ครับ เออ
มันชนกับโซ่ปักไงพี่ แกก็มองไปที่ข้างนอกอะพี่ซึ่งระเบียงมันจะมีไฟข้างนอกมันสาดมาอยู่แล้วอะพี่
ครับ
แกเห็น ใบหน้าพี่ใบหน้าหนึ่ง
เออ
อยู่ครึ่งหน้าเลยครึ่งหน้า
เออ
เอาตาลูกตาพี่ข้างหนึ่งอ่ะมองมองเข้ามาในห้องนะครับ
ครับ
แล้วก็ยิ้มมาพี่
เฮ้ย
แต่ว่า พี่ต้าประตูมัน2 เมตรอะพี่
ฮะ
ประตูมันสูง2 เมตรอะใบหน้าเนี่ย มันอยู่สูงจากพื้นมาแค่ประมาณสัก30 เซนเองพี่
เฮ้ย30เซนมันระดับขานี่
ใช่พี่ คือแบบ แกบอกว่าแกตอนนั้นแกหลับตาปีเลยพี่แกหลับตาปีเลยแล้วแกก็แบบท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะไรเงี้ยพี่
ครับ
แล้วแบบสักพักกับประตูมันก็ดันเข้าไปปิดเองพี่ แคลก
เออ
ปิดเลยพี่ปิดเลย
ครับ
แกก็เรียกแฟนแกตื่นมาตื่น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 เนี่ยแกก็เล่าให้ฟัง
อืม อืม
แฟนแกก็บอกตัว คิดมากหรือเปล่าหลอนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ายังไง
ครับ
แกก็อ่าโอเค ปลอบกันสักพักที่ความที่มันเหนื่อยทั้งวันนะพี่มันก็ง่วงนะครับ
อ่า
พอง่วงสักพักหนึ่ง เคลิ้มเคลิ้มจะนอนจะนอนนะครับพี่
อืม
ได้ยินเสียงปิดลูกบิดอีกละ
อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ
แกรก แล้วประตูมันก็เปิดไปคือ
อืม
แต่คราวนี้แกไม่ลืมตาพี่แกบอกกูไม่ลืมตาเด็ดขาดตอนกูไม่ลืมตากูรู้ว่าถ้ากูลืมตากูต้องเห็นแน่ๆ
ครับ
พี่ มันประตูมันเปิดใช่ไหม
เออ
หลับตาอยู่
เออ
แต่แกได้ยินเสียงอยู่ข้างหูเลยพี่ว่าแบบเปิดประตูให้ฉันหน่อยเนี่ยพี่
เฮ้ย ข้างหูเลยเหรอ
คือข้างหูเลยว่าแบบเปิดประตูให้ฉันหน่อย
ครับ
โอ้แกสติแตกพี่แกสติแตกแกเปิดไฟอ่ะไฟทั้งห้องมีกี่ดวงแกเปิดหมดเลยพี่
เออ เออ
แล้วแกแบบแกโดดไปถีบประตูอ่ะถีบให้มันปิดอ่ะ
ครับ ครับ
ปึ้งนะพี่
อืม
แล้วก็แบบ เหมือนคือตอนนั้นมันเริ่มจะเช้าแล้วพี่เริ่มมีคนแบบเดินหรือพนักงานอ่ะเริ่มจะแบบจะเดินจะอะไรแล้วไงพี่เตรียมเบรกฟาสต์เตรียมอะไร
ครับ ครับ
แกก็ไม่หลับละแกก็ตื่นเช้ามาแกก็ไปถามพนักงานว่าเมื่อคืนอ่ะมีคนมาแกล้งหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้คิดเรื่องผี
อืม ครับ
คือคิดถึงเรื่องแบบมีคนมาแกล้งอะไรยังไงหรือเปล่าเงี้ยพี่
เออเออ
อ่าพอแบบ แกก็ไปขอพนักงานอะดูกล้องเพราะว่ามันขอดูได้มันมีถ้าแบบถ้ารู้สึกว่าแบบ
ครับ
life มันไม่ safety แล้วในที่พักอะ
อืม
มันสามารถที่จะขอดูกล้องได้เพื่อเป็นแบบ security แล้วพี่เนาะ
ฮะ
คือแกไปดูเสร็จปุ๊บอะพี่ ไฟทางเดินอะพี่มันจะเป็นไฟแบบไฟริมทางมันไม่ใช่เป็นไฟข้างบนนะมันเป็นไฟแบบริมทางข้างๆเฉยๆอะ
อืม
แล้วก็แบบ พอเวลาประมาณสักตี 2เนี่ยพี่ ไฟอะ มันดับเป็นทางเลยพี่มันค่อยๆดับบุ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 บจนมาถึงหน้าห้องแกพี่
เออ
แล้วมันก็ไม่ดับต่อนะมันอยู่ถึงแค่หน้าห้องแกแค่นั้นอะ
คือหมายถึงว่าไฟหน้าห้องแต่ละห้องตามทางเดินเนี่ยมันดับพึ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 บพอมาถึงห้องนี้มันไม่ดับ
มันไม่มันดับถึงแค่หน้าห้องแกพี่
เออ อ๋อมันดับถึงแค่หน้าห้องเออเออเออ
ครับแล้วมันก็ติดพร้อมกันพึบเลยพี่แต่ไม่มีคนไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
เออ ไม่มีคน
ครับ คือแกก็แบบ อ่ะหนีจะไปไหนก็ไม่ได้คือวันนี้คือแกต้องเที่ยวเต็มที่แกบอกแกแฟนแกว่าโอเคคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราต้องนอน
ครับ
คือมันคือละ3,600อะพี่มันไม่ใช่ถูกถูก
เออ
คือ เราไปเที่ยวให้เต็มที่เลยแล้วก็ดื่มเต็มที่เลย
เอากะว่าเล่นง่ายๆสั้นๆเมาและหลับเลย
กูจะมอมกูจะมอมตัวเองละมอมให้มันหลับไปเลยแล้วไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น
เออ เออ เออ
แกก็ไปเที่ยวพี่เที่ยวเต็มที่เลยแล้วก็แบบ กลับมาเมาเมาจริงๆเมาเลยเมาเลย
อืมอืม
แล้วด้วยความที่ แกเป็นคนเมาแกเมื่อคืนน่ะแกเห็นแต่แฟนแกไม่เห็น
ครับ
พี่แฟนแกอะ ไม่เชื่อเรื่องผีอย่างที่ผมเล่าให้พี่ฟัง
อืม
คือด้วยความที่แบบนอนไปนอนมาแบบก่อนจะนอนอาบน้ำเสร็จปุ๊บด้วยความที่เป็นคนเมาอ่ะพี่
ฮะ
มันก็แบบ มันก็พูดแบบ เออไม่มีหรอกไอ้แบบเหมือนลบหลู่อ่ะประมาณนี้แหละเออไม่มีหรอกคิดมากไปเองตัวโอ้ไร้สาระ
ครับ
เออดูเยอะไปดูหนังผีเยอะไปอะไรหรือเปล่าเงี้ยพี่
เออ
คือแกก็นอนกันไปเมา คราวนี้เพื่อนผมไม่ตื่นมันเมาพี่มันเมาจริงมันหลับเลย
อืม
โทรศัพท์ห้องเข้า
ครับ
เหมือนเดิมเลยพี่แต่คราวนี้แฟนแกเป็นคนรับ
เออ
อืม โทรเข้ามา ตูดตูดแกก็รับฮัลโหล
เออ
เปิดประตูห้องให้หน่อย
เสียงเดิมเลยเหรอ
เสียงเดิมเลยพี่เปิดประตูห้องให้หน่อย
เออเออ
ฮัลโหลคุณเป็นใครอ่ะ
เออ
อย่าไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้นะ
เออ
เปิดประตูห้องให้ฉันหน่อย
อืมอืม
แล้วมาแกก็บอกเหมือนแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอา แกก็วางโทรศัพท์ไปเลยพี่ปัก
ครับ
สักพักหนึ่ง มีเสียงออกมาจากหน้าประตูอะพี่
เออ
เปิดประตูห้องให้กูหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงในสายบอกเปิดประตูห้องให้ฉันหน่อย แต่พอวางสายไปทีนี้เสียงมาจากนอกประตูแล้วแต่เปลี่ยนสรรพนามแล้วเปิดประตูห้องให้กูหน่อย
ใช่ ครับพี่มันกลายเป็นเปิดประตูห้องให้กูหน่อยไงพี่
อืม เออ
แล้วสักพักหนึ่งอะพี่ลูกบิดอะครับมันบิดพี่ มันบิดแบบค่อยๆบิดเหมือนในหนังเรื่องลาโยโรน่าพี่
เออเออเออ
มันแบบ แอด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 แคลกไงพี่แล้วมันก็ค่อยๆเปิดอืดแล้วก็ชนกับไอ้นั่นนะพี่
ไอโซ่
ชนกับโต้ปึก โอ้โหพี่เขาวนี้เห็นเลยพี่
อืม
แบบ เห็นเท้า <clears throat> เห็นเท้าก่อนไม่ใส่รองเท้า
ครับ
ดำเมี่ยมเลยพี่แกบอก
ครับ
เท้าดำเมี่ยมเลยแล้วก็เห็นหน้าคนพี่หน้าคนโผล่มาแบบ มันเป็นรอยแยกระหว่างประตูอะ
ฮะ
คราวนี้แกไม่ได้โผล่มาครึ่งหน้าแกโผล่มาทั้งหน้าเลยพี่แต่แบบ
คือเหมือนเอาหน้าแทรกเข้ามาในร่องประตูนั้นแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เข้ามาพี่แต่เอาแนบเลยอะ
โอ้ย
แต่ว่าประตู2 เมตรอะพี่เมื่อวานอะแฟนแกเห็นสูงแค่30
อา
เซนใช่ไหม
เออ
วันนี้อะคือหัวติดเพดานเลยพี่แล้วก็แบบมองอยู่อะ
โอ้ ยขนลุกว่า
แล้วก็บอกว่า ให้กูเข้าไปหน่อยให้กูเข้าไปหน่อยอะพี่แล้วเหมือนแบบมันค่อยๆพยายามยื่นมืออะพี่คือมันจะเห็นสลัวสลัวใช่ไหม
เออ
มันเหมือนแบบยื่นมือเข้ามาพี่แล้วก็แบบเหมือนจะไปปลดโซ่อะครับ
เออ
แล้วแกก็กรี๊ดพี่กรี๊ดแบบกรี๊ดเลยอะกรี๊ดจนตื่นนะครับ
โอ้โฮ
<coughs> นี่จนแบบ reception โทรมาหาว่าแบบรบกวนเสียงเบาๆหน่อยค่ะเนี่ย
ครับๆเออๆๆโอ้โฮ
คือแบบ
เดี๋ยวนะกรี๊ดดังมากอะนะ
ดังมากพี่ดังดังแบบดังจนเพราะว่ามันไม่ได้กว้างขนาดนั้นไงโรงแรมอ่ะ
ครับ ครับ
กรี๊ดจนแบบ reception โทรขึ้นมาว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเอออย่างเงี้ยพี่
<clears throat> เอ อๆๆ
พอแกกรี๊ดเสร็จปุ๊บแฟนแกก็ตื่น
ครับ
<coughs> พี่แฟนแกตื่นเสร็จปุ๊บแกก็เล่าให้ฟังเล่าให้แฟนแกฟังว่าแกเจออย่างนี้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  แฟนแกบอกเนี่ยฉันบอกคุณแล้วเมื่อคืนคุณไม่เชื่อ
เออ
เออคุณไม่เชื่อ
ครับ
งั้นเพื่อความสบายใจเอาอย่างนี้ดีกว่าเรานอนเนี่ยแหละแต่ว่า
อืม
แกแฟนแกพี่ผู้ชายอ่ะ
อืม
เป็นคนพุทธใช่ไหม
ครับ
แกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะถอดพระเนี่ยเอาแขวนไว้ที่ประตูเพื่อความสบายใจ
เออ เออ
เออ คุณก็ อะไรนะคุณก็แบบจะได้นอนสบายไงพี่ ก็นอนกันสองคน
ครับ
พอนอนกันเสร็จปุ๊บอะพี่เจเออพี่ตานอนสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วได้ยินเสียงดังแกรกแกก แกกแกก แกกแกกกับพี่
เออ
แล้วก็เสียงดัง
เออ
แปก แล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้กระทบกระจกระเบียงอะพี่เป้งอะพี่แต่กระจกไม่แตกนะ
ครับ ครับ
เสียงดังแบบปักแรงแรงมากเลยพี่แกสะดุ้งพี่
เออ
แกสะดุ้งตื่นอะ
เออ
สะดุ้งตื่นเสร็จปุ๊บอะ มันมีเสียงเหมือนคนเอาเล็บกรีดประตูพี่กึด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 หน้าประตูเต็มเลย
ครับ
แล้วก็แบบมีเสียงเปิดประตูพี่แล้วก็ชนกับโซ่ปึ้งแล้วก็บอกให้กูเข้าไปหน่อยอะพี่
โอ้โฮ เออๆๆ
ให้กูเข้าไปหน่อยแล้วก็แบบแกก็มองเห็นอีกมองดูอีกทีหนึ่งอะพี่เหมือนเดิมเลยครับคือมีผู้หญิงอะเอาหน้ามันแนบกับประตูอะพี่ แกแบบทั้งสองคนอะพี่สติแตกอะครับเปิดแบบเปิดไฟเปิดทุกอย่างเลยพี่เปิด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 แล้วไม่นอนเลยคืนนั้นอะ
ครับ อืม
แกแบบแกก็มาดูว่าอะไรเสียงอะไรว่าเอาผ้ามาแขวน โหพี่พระแบบพระเครื่องอะ
ครับ
แตกอะพี่
ฮะ
พระเครื่องอะครับพระเครื่องที่เป็นใส่กรอบห้อยคออะพี่เป็นดินใช่ไหมเป็นเนื้อดินอะเป็นผงอะ
ไอ้ที่ เออ เออเป็นผง เออ
แตกครึ่งเลยอะ
คือองค์พระน่ะแตกในกรอบเลยเหรอ
คือ องค์ใช่ครับองค์พระแตกเลยกรอบไม่เป็นอะไรสักอย่างองค์พระแตก้เลยแตกครึ่งเลยพี่
โอ ย
และจากที่เอาแขวนที่ลูกบิดประตูอะพระกระเด็นไปที่ระเบียงเลยนะพี่
พระกระเด็นไปที่ระเบียงเลยเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้ขนลุกว่า
คือแบบว่าแล้วเรื่องเนี่ยแกก็เอาไปพูดกับ reception ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเพราะอะไรยังไงแกก็ไม่บอกแกก็ไม่รู้จนถึงทุกวันนี้แกก็ยังไม่รู้พี่และทุกวันนี้โรงแรมนี่ก็ยังเปิดอยู่ด้วย
เออ คือเดี๋ยวนะทุกวันคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเช็คเอาท์ไปถามเจ้าหน้าที่ถาม reception ก็ไม่ได้คำตอบ
ไม่ได้คำตอบครับ
ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ครับไม่ได้คำตอบอะไรทั้งนั้นเลยพี่
โอ้โห เพื่อนที่เล่าให้ฟังอ่ะจำเลขห้องได้ปะ
ผมไม่ได้ถามว่ะพี่
ไม่ได้ถามเหรอ
ใช่ครับแต่เดี๋ยวผมจะส่งหลังไมค์ให้ละกันว่าโรงแรมไหน
อ่าได้ บอกคุณผู้ฟังอย่างนี้น้องเคส่งมาหลังไมค์แล้วเหมือนกันว่าชื่อรีสอร์ทอะไรแต่ผมไม่บอกนะแต่เห็นแล้วแหละแล้วก็คือ
<laughs>
ถ้าตัดเรื่องนี้ออกนะน้องเคคุณผู้ฟัง
มันสวยนะ
มันน่าไปนอนมากเลยอ่ะ
อืม
มันน่าไปพักมากเลยคืออย่างที่บอกมันสามารถ จากห้องพักอ่ะคือจากหลังห้องนะจากประตูห้องเข้ามาเดินตรงมาจนสุดหลังห้องลงเล่นน้ำได้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วรีสอร์ทจะมีแบบนี้เยอะมาก ลักษณะแบบนี้เยอะมากผมบอกเลยว่ามันเยอะผมไม่บอกว่ามันที่ไหนแต่ผมบอกได้เลยว่าไอ้ลักษณะรีสอร์ทเนี่ยมันเยอะมาก
พี่ต้าเห็นรูปแล้วใช่ไหมเห็นรูปรีสอร์ทแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว พี่เคยเกือบจะไปด้วยนะที่เนี่ย แต่ไม่ได้ไป เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคือชั้นหนึ่งใช่ไหมเค
มันชื่อชั้นสองครับ
อ๋อมันคือชั้นสองใช่ไหม
ครับ
โอ้โหถ้ากรี๊ดดังจนกระทั่งมันดังไปถึง reception นี่ดังมากเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบริเวณที่มันเล็กที่มันไม่ใหญ่ก็ตามแต่ถ้ามันเสียง ไปถึง reception ได้พี่ว่ามันดังมาก
ผมเล่าผมยังคิดอยู่ว่าแบบ ผมจะเรียบเรียงออกมาได้ดีหรือเปล่าว่าคือแบบผมแบบไม่ได้เรียบเรียงอะไรเลยพี่ต้าแล้วอีกอย่างแบบ โอ้โหใช้จิตวิญญาณนักเล่าเก่าอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไม่เคพี่ว่าถ้าเคบอกว่าใช้จิตวิญญาณนักเล่าเก่ามาเล่าพี่ว่าเคเล่า พี่ฟังเสียงเคแล้วพี่ยังไม่ลืมเรื่องห้องชั้น7เลยอ่ะ จริงแล้วห้องชั้น7คือฟังกี่รอบนะขอโทษนะคุณผู้ฟังแม่งหลอนทุกรอบ
เรื่องนั้นมันนานแล้วพี่มัน10 ปีแล้วมั้งตอนนั้นแล้วอีกอย่างตอนนี้คือตึกนั้นอ่ะมันเขาล่มไปนานแล้วครับล่มไป7
เออ
ปีแล้วมั้งตอนนั้น
คือหมายถึงว่าเขาทำลายไปแล้วเหรอ
ครับระเบิดทิ้งเลยพี่ทุบ
อ๋อระเบิดทิ้งไปทุบทิ้งไปแล้ว
มัน ใช่ครับ
อืม
โอ้แต่มันหลอนจริงหลอนแบบ
ก็ เชื่อไหม
สุด
ฟังที่เคเล่านะวันนั้นนะและตัดออกมาเป็นคลิปอะ ดูจากคลิป ประมาณ20กว่านาทีเองนะ แต่มันเป็นแค่20กว่านาทีที่มันโคตรหลอนน่ะ โคตรน่ากลัววันนั้นฟังแล้วแบบ ยัง บางทีพี่ยังย้อนฟังเรื่องเก่าๆของ The Ghost อะไรเงี้ยก็เห็นก็เรื่องของเคนี่แหละโอ้โหเรื่องเคนี่สุดยอดจริง
ๆ ชีวิตผมนี่ถ้าเรื่องที่น่ากลัวก็จะมีพวกเรื่องชั้นไอห้องชั้นเจ็ดนะพี่เนาะ
ๆอืมอืม
แล้วก็เรื่องที่มันเป็นเรื่องสามเรื่องติดนั่นนะ
อ่าใช่
ที่เดิมไอ้ที่เก่าบังเอิญกับขอให้จบอันนี้คือแบบสุดๆเลยพี่สุดๆนะ
เออ พี่ชอบสรรพนามที่ เราเรียกแฟนเก่าแล้วว่าคุณแฟนคุณแฟนพี่จำได้เออพี่จำได้เลย
คุณแฟนคุณแฟน ใช่ครับคุณแฟน
คุณแฟนคุณแฟนพี่แบบเอ้ยเคมน่ารักดีอ่ะคุณแฟนคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ย เออขอบคุณมากเคที่วันนี้มาปิดท้ายความหลอนให้กับเราแล้วก็เสาร์หน้าใช่ไหมคุยกับอุ้มไปแล้วใช่ป่ะ
<chuckles> วันที่20เท่าไหร่นะพี่อุ้ม27หรือ26เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน วันศุกร์ที่26
26
อ๋อก็คืออีกศุกร์หนึ่ง
ใช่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 เพราะว่า
เดี๋ยวน้องเคอืมอืม
เดี๋ยว ผมไปถึงกรุงเทพวันที่25เดี๋ยวถ่ายงานเสร็จวันที่26เดี๋ยวผมไปหา
อืม อ๋อเคมาถ่ายงานใช่ไหม
ใช่ครับมาถ่ายงานของไทยรัฐเนี่ยแหละ
อ๋อสถานีผีดุ
อ่าใช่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 
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยววันศุกร์ที่26มาเที่ยวที่สตูดิโอกันมาถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์เอาแบบตรงนี้เลยจะๆเลย
ได้ <chuckles> มันจะเล่าออกไหมที่อยู่หน้าจอนั้น
นะ พี่กลัวว่ามันจะเป็นรายการตลกแต่ไปได้วันนั้นน่ะ พี่กลัวว่าพี่กลัวว่าพี่กับเคจะโยนมุกกันไปโยนมุกกันมาเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราเจอกันวันที่26ครับเค
ได้ครับพี่ตา
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเค
ยินดีมากๆเลยครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่ดูแลตัวเองด้วยนะครับทีมงานเลยนะ
เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ